สวัสดีร้านสีเขียวสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เก้าโมงเช้าตอนนี้นะทุกคน ใช่ เราจะมาจัดของอาหารสดในตู้
มีอะไร
เตรียมไว้ให้ผู้โชคดี ทั้งห้าท่านนะฮะ ใช่ไหม หกท่านสิ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ แป๊บหนึ่งหกคน
ค่ะจะประมาณนี้ไหม
เอาจัดมาสาวเอื้อยแล้วก็มาคิส
อ่ะ มีอะไรข้างเขา
เดี๋ยวจะสิบวกเด้อ มึงจงออกมาโหลดของกินแล้ว
อุ้ยหนังกระปูดกันยัง
น้ำข้าวปุ้นไม่ใช่ค่ะ
ไตไก่ข้างในไก่น่องไก่
ปีกเป็ด
ว่าปีกเป็ดน่องไก่เอามาด้วย
ใส่กันซ้ำเดียวก่อน ออกมาจากมาโง่บอกเพิ่นน้ำแน่จกยังออกมากระได
โอ้ยของกินอันนี้คือของกินอันนี้คือหมูยอนะ
มันยังแข็งอยู่ปะมันยังแข็งอยู่
อันนี้คือไก่ไก่เนี่ยค่ะ
มันก็ยังแข็งอยู่เก่าเนาะ
มันแข็งค่ะอุ้ยไก่เกินไปเป็ดอ่าประมาณเดียวไม่โทษด้วยค่ะโอ้ my god อันนี้ของหนู ลูกชิ้นด้วยใช่ไหมคะลูกชิ้นค่ะ
งบสี่พัน
ปลาหมึกด้วยไหม
ได้เว้ยแต่ว่าในงบสี่พันนี่ ผมสิหาค่าธรรมเนียมออกเด้อคุณพี
โอ้ย
เพราะว่าเวลาโอนออกมันสิได้เสียค่าธรรมเนียมนำเดะ เพิ่นบ่ว่าดอกหักออกสิบบาทซาวบาท
โอ้ my god ต้องหกอันเสร็จ
นี่ฉันจะบวกนะฮะ
หน้ามันบอหกอัน
ฮะ บ่ มันมีครอบครัวที่ไม่มีตู้เย็นด้วย
เอา
คนที่ไม่มีตู้เย็นก็อาหารสดก็ไม่ต้องเอาเยอะ
เอาลูกชิ้น
มึงได้หยังแหน่ออกมานะ
ปีกเป็ดตีนไก่ลูกชิ้นหมูยอปลาทู
ไปเอาถังมาดูค่ะ เออเอากระโตกพุ่นกระโตกมาหนู กระโตกตีน จัดของไว้ให้ผู้โชคดี ใครจะเป็นคนโชคดีรอลุ้นนะฮะ <coughs> มันก็ยังแข็งคือเก่าบ่กูผ่อนตู้ลงขนาดนั้นนะกะ
โอ้ยังแข็งค่ะแข็งมากด้วย
อืม ปลาหมึกนะมึงเอาขึ้นมาให้มันเบิดเด้อ ซัพพอร์ตของสดพี่น้อง
ตัวนี้เอาได้เปล่าแสดงเอาได้
เอาออกมาอิหยังอันนั้นนะ
ครบค่ะครบ
โอ้ย เอาออกมากบแล้วเนาะ มาปิ้งนี่นะ <coughs> กบไม่ใช่นะฮะทุกคน
ส่วนส่วนเราเองค่ะ
กบจะไว้กินเองนะฮะ พี่ฮะ ขอบคุณมากนะฮะพี่
เดี๋ยวเราจะมาบวกก่อนนะคะ
ขอบคุณพี่หลายๆเด้อครับเด้อที่ อุดหนุนร้านสีเขียวนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ที่ช่วยค่าไฟผม เอาตรงๆเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ถามว่าผมได้อะไรไหม ผมก็ได้เงินจากพี่ซื้อซื้อของของผมแล้วก็ผมก็จะเอาเงินจำนวนนั้นไปซื้อของมาไว้ใหม่ ของที่ซื้อมาน่ะยังบ่ทันถึงเดือนดอกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าของเก่าแรงใด บ่แม่นว่ารายเดือนใด ของมันก็ยัง อ่าดีอยู่ เอามาเบิ่งแล้วลูกชิ้นนะ มาเบิ่ง
ใหญ่เอาไหม
บ่ เอาไว้ให้เราไปไหน ปิดก่อนหนู
อืม
มันจั่งสิมาขีดแบบมันเป็นรายคน มีอยู่หกคนจำนวนสี่พันบาทนะฮะ ไม่รู้ว่าของอยู่ตรงนี้จะเกินหรือเปล่าไม่รู้ อืม
น่าจะอยู่
น่าสิเกินอยู่นะเยอะเอ้ยออกมากัน จดไว้ก่อน
เอากับข้าวคือจะกิน
อยู่ตลาดมาคันบ่ได้ซอยก็บอกมันเด้อ เปื่อนเรื่อย หน้ามันย่อยลงสดๆมันเห็นอยู่ บอกเลยไหม
ก็จะจัดของนะคะสมมติจากคุณของคุณนานค่ะ
จานให้ผู้หนึ่งก่อน
เอาอะไรบ้างคะ
หนึ่งพันบาท
ตีนไก่ใช่ไหม อันนี้กี่บาท ลูกชิ้นวัว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
จะปลาทูด้วย
ขอ
แปดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาท
เออบ่แม่น หมูยอเลี่ยนแปดสิบบาท
ตีนไก่หนึ่งร้อยค่ะ
ตีนไก่
ปลาทู หมึกค่ะร้อยยี่สิบ ปลาหมึกค่ะ
หมึก สงสัยเลยอยู่ที่เอาออกมาเนี่ยก็สร้างแบบว่าเราเอาออกมาซื่อๆ เอามาเลยครับ
ตีนเป็ดหนึ่งโล
หนึ่งบ่ค่ะ
หนึ่งโลค่ะ
ตัวนี้หนึ่งเนาะ
ค่ะ หนึ่งพันกรัม
หนึ่งร้อย
แล้วอะไรคะ
หมูยอไปสองคู่เลยนั่นนะ
ลองดู
หมูยอ ร้อยหกเนาะ
ปลาทู
ปลาทูยังทงนะ
ปลาทูกี่ถุง อันนี้สาม
เอาสี่เหรอ
มันจะเอาเพิ่ม
มันจังพอดีเป็นหกสิบพอดีเนาะ
อ่า
ปลาทูทงสิบห้าบาทถึงได้พี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากซื้อให้ใครอยากซื้อให้ครอบครัวใครก็ อุดหนุนร้านสีเขียวได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวกูบวกกันเด้อหนู ร้อยแปดสิบ สองร้อยสาม อืมเอาไปอีกห้ากันหกร้อยเศร้าตัวนี้นะ
อะไรคะ ลูกชิ้นวัว เพื่อจะเอาอันนี้ก่อน
เอาดอกแดง
ทอดดอกแดง
ดอกแดง
ยี่สิบ เท่าไหร่วะ
แปดสิบ
ยี่สิบ อะไรอีกคะเหลือ นะ
เหลืองขอ
ขอเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
อะไรบ้างคะ เป็นเนื้อเลย
งัวบ่
ลูกชิ้นวัว ไปเจ้าตีนไก่เข้ามาแล้วตีนไก่ค่ะ เครื่องในบ่ เอาเครื่องในก็ได้ก็ได้
อันนี้นั่นนะไตไก่
เครื่องใน
ไตไก่มีจักถุง
สอง อ๋อ
อืมสองถุง อันนี้ป้าไว้ก่อนเพราะว่าอีกเจ้าหนึ่ง
ไก่ค่ะ
ไตไก่บ่มึงเอาไปนะ
เครื่องในไก่มีไตอยู่ตับ
ใส่กูเบิ่งกูเด้อ
ไตไก่ค่ะไตไก่
<coughs> ไตไก่กูว่าเท่าใดนะ
จำไม่ได้เก้าสิบ
ไปเอาน้ำไหม จัด
อะไรเพิ่มคะ เครื่องในก็ได้แล้ว
แด่ฮะลงกินไก่บ่ได้นี่
โอ้ยมัน
ขอบคุณมากๆนะพี่
ขอบคุณหลายค่ะ
เอา
ไปแล้ว
อ่า อีกเจ็ดสิบบาทเนาะ
เจ็ดสิบบาทมีอะไรเจ็ดสิบบาท
อ่า
เอาอะไรดี โค้กโค้ก
เอาลูกชิ้นปลาหน่อยก็ได้ทงหนึ่งออกมา
ลูกชิ้นปลาน้อย
กูว่าอีกเจ็ดสิบมันบ่แม่นอีกหกสิบ
อ้าว
อันนั้นแล้ว
ลูกชิ้นปลา
ครบ เจ้าแรก โอ้ยหนึ่งพันบาทได้สวดกับซ้ำ ถือว่าโอเค เวลามันเปื้อนนะฮะหนู มึงสิได้เสร็จนะฮะ
โอเคมา
<coughs>
เอาขึ้นโต๊ะก่อนก็ได้
เอาไว้เทิงแล้ว มันบ่ได้หัวหรอวะ โอเคพี่น้องมาเริ่มเจ้าที่สองพี่น้องจ๋า เอาออกจากกระโตกตัวนี้แล้วเอา โฮมลงกระโตก
ปลาหมึกหนึ่งค่ะหมูยอหนึ่ง
ใส่
หนึ่งค่ะ
หมูยอเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเบิ่งก่อนเด้อ ใส่ว่าแปดสิบ
แปดสิบค่ะ
งัวบ่นะ
งัวค่ะ ร้อย
น่องไก่ได้อีกบ่มีบ่
น้องสาว หมดแล้วจ้า
เบิดตอนใด
ตอนใดว่าเอาซื้อคำว่าซื้อเอาตอนนั้นเด้ตอนใครว่ามาซื้อ ถ้าซื้อมาจะลงสามสี่ทงคายหมดตอนนั้นแหละ เหลือแต่เครื่องใน
ตีนไก่บ่เครื่องใน
น้องไก่เบิร์ดขออภัยหลายๆอดกินน้องไก่
โอ้ยเนาะปีกเป็ด
ปีกเป็ดถุงสองโลนะคะ
อันนั้นสองโลนะ
อ่า
เอ่อสองโล
สองกิโลค่ะ
สองร้อย
หมูยอด้วยไหมคะ
หมูยอ อืม เท่าใดนะแปดสิบ
แปดสิบ
อ่ากา เอาปลาทูปลาทู ปลาทู สามสิบโอเค
สี่ถุงสี่ห่อ
หกสิบ
สิบ
<coughs>
อะไรเพิ่มคะ
ลูกชิ้นแดงลูกชิ้นแดง
ชิ้นแดง
ลูกชิ้นแดงแปดสิบ เหลือง เหลืองสิบหก เจ็ดสิบ
ไหนบ้างคะ
มันเหลืออยู่อั่นตอนนี้นะมันเหลืออยู่อั่น สี่สิบเดี๋ยวนี้นะ
อันนี้เจ็ดสิบบาท
อืม โอเคพี่น้องเราก็เก็บภาพส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวเราสิจัดให้อีกเพราะว่ายังอีกหลายคน
การบริการ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ที่บริการค่ะ
ขอบคุณ คุณพี่ ใจดีทางเมืองนอกมากๆนะครับที่อุดหนุนร้านสีเขียวนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากจะอุดหนุน เป็นพวกข้าวของเครื่องใช้ ให้คนนั้นคนนี้ก็ ยินดีเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ
เนาะ ขอบคุณล่วงหน้าครับ ถือว่าช่วยค่าไฟเราหั้นแหละเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า เราก็บ่ได้ได้หยังดอกมันก็หมุนอยู่ในนี้แหละ ตัวนี้ออกไปเราก็สิไปเอาตัวใหม่มาลงไว้ หรือว่าซื้องวดนี้บ่ทันก็ท่างวดหน้าก็ได้เด้อบัดเราเอาของมาใหม่เราจั่งสิ ให้เบิ่ง เนาะ